สำหรับเธอคนนี้ค่ะต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวอารมณ์ดีนะคะที่หลายคนเนี่ยอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาเธอเป็นอย่างดีค่ะนั่นก็คือสาวแจ็คกี้ชาเคอลีนนะคะหรือที่หลายๆคนเนี่ยตั้งฉายาให้เธอว่าแม่น้องบองค่ะโอ้โหเมื่อก่อนเธอชอบเอาน้องบองกระบองเพชรนะคะมาเต้นคุยด้วยกันสนุกสนานค่ะแน่นอนค่ะว่าแฟนคลับหลายคนชื่นชอบเธอเป็นจำนวนมากค่ะแถมฝีมือการแสดงก็ไม่ธรรมดานะคะขึ้นแท่นเป็นนางเอกมาแล้วหลายต่อหลายเรื่องค่ะเรียกได้ว่าเป็นสาวสวยที่ครบเครื่องมากๆอีกคนนึงเลยก็ว่าได้ค่ะล่าสุดนะคะสาวแจ็คกี้เนี่ยได้มีการทำคลิปพาทัวร์ตึกมาลีนนท์ค่ะในรายการ Lady Jackie อี พี ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองค่ะพร้อมกับเปิดใจครั้งแรกถึงประเด็นที่ตัวเองเนี่ยตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับทางช่องสามนะคะหลังจากที่ต้องบอกว่าอยู่บ้านหลังนี้มานานกว่า สิบสี่ ปีค่ะโดยมีการระบุนะคะบอกว่าวันนี้เนี่ยมีความลับมาบอกใจหายนะเพราะว่าตามกระดาษคือหมดสัญญากับช่องแล้วตลอดระยะเวลา สิบสี่ ปีที่อยู่กับที่นี่มาเนี่ยทางช่องให้อะไรหลายๆอย่างเลยเลยตัดสินใจมาถ่ายเพื่อว่าเป็นการปัดฉิมรวมถึงระลึกถึงแล้วก็ขอบคุณมีการตั้งใจนำพวงมาลัยมาไหว้เจ้าที่แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายด้วยไม่ได้มาเป็นครั้งสุดท้ายนะเรายังมีงานร่วมกันอยู่ยังไปอ่านข่าวแล้วก็ยังมีละครอย่างต่อเนื่องเพียงแต่ว่ารู้สึกวิววิวอะเหมือนกับเราอยู่ด้วยสัญญากระดาษมาโดยตลอดอะแต่พอวันนึงมันไม่มีสัญญามันไม่มีอะไรมาผูกมัดปุ๊บมันเหมือนมันโล่งไปหมดอะมันแปลกๆเอาจริงๆ อี พี นี้ทำยากที่สุดเลยเจตนาที่ทำคลิปนี้ขึ้นมาคืออยากจะมีความทรงจำเก็บไว้ใน YouTube ของตัวเองอยู่มา สิบสี่ ปีเนี่ยมันก็เหมือนเป็นบ้านของเราแล้วแหละแต่พอพอมาปุ๊บมันก็ยังรู้สึกติดบ้านคิดถึงบ้านหลังนี้อยู่ทำคลิปไว้ให้กลับมาดูว่าเออเราเนี่ยเกิดจากบ้านหลังนี้นะครั้งแรกที่เข้ามาเนี่ยมาจากอาปิ่นณัฐนันท์ค่ะค่าย ที วี ซี ในเครือช่องสามเนี่ยแหละเราก็รู้สึกว่ามันมีความผูกพันกับช่องนะทุกครั้งที่มีการถ่ายละครมีการโปรโมตต่างๆเนี่ยก็ต้องมาที่นี่มาที่ช่องเนี้ยมันเป็นการตัดสินใจที่ยากมากๆเลยแล้วก็ลำบากมากขอบคุณผู้ใหญ่ทางช่องที่ดูแลเราดีมาตลอดจนถึงวันที่เราตัดสินใจกันว่าเออโอเคไม่ต่อสัญญาละเขาก็น่ารักกับเรามากๆจริงๆเราตัดสินใจแล้วก็พยายามร่วมกันอย่างดีที่สุดเมื่อผลออกมาแบบนี้ก็ต้องยอมรับไม่ใช่ว่าออกมาคนเดียวนะแล้วก็ผู้ใหญ่ไม่ได้ช่วยอะไรเลยคือมีพี่ๆหลายคนทำให้ฉันโตมาเป็นชั้นสอนฉันทุกเรื่องแล้วก็อยากจะขอบคุณพี่ๆพนักงานทุกคนเราอยู่กันแบบครอบครัวจริงๆขอบคุณทุกคนจากใจจริงๆค่ะก็ถือได้ว่าเธอคนนี้เป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่อยู่กับช่องสามมายาวนานมากจริงค่ะแล้วก็เป็นคนที่มีความสามารถมากๆเลยทีเดียวค่ะ